สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีได้นั่งชมนะครับฟุตบอล ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน เอ เอฟ เอฟ นะครับในกรุ๊ป B ซึ่งเป็นคู่แข่งของเราที่อาจเราอาจจะต้องเจอในรอบสองนะครับ คือทีมชาติอินโดนีเซียแล้วก็ทีมชาติเวียดนามนะครับวันนี้ลงทำการแข่งขันทั้งสองคู่ครับ คู่แรกนะครับทีมชาติอินโดนีเซีย สามารถเอาชนะทีมชาติ เมียนมาไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในการบุกไปเยือน ส่วนคู่ที่สองนะครับ ทีมชาติเวียดนาม ก็สามารถเอาชนะทีมโซปอลาวไปได้ครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง ในการบุกไปเยือนลาวเช่นเดียวกัน ทั้งสองคู่นี้แข่งเวลาใกล้เคียงกันครับโดยทีม ชาติอินโดนีเซียลงแข่งขันก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หลังจากนั้นทีมชาติเวียดนามก็ลงแข่งขันกับสปป.ลาว ในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ก็ผลการแข่งขันออกมาทั้งสองคู่นี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับ คู่แรกนะครับทีมชาติ อินโดนีเซียนะครับ ก็ ลงทำการแข่งขันโดยใช้ตัวผู้เล่นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวผู้เล่น ใน ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสอง เขานะครับ โดยมีตัวผู้เล่นหลัก ที่เป็นทีมชาติชุดใหญ่ลงมาประคองนะครับเช่นปัทมาอาหารนะครับ ราฟาเอลสตาลนะครับอัสตาวีมังโกลัม แล้วก็มีมาเซลิโนเฟอร์ดินานด์นะครับดาวยิงของอินโดนีเซียก็ลงมาด้วย ก็เห็นได้ชัดเจนครับว่าฟอร์มการเล่นของอินโดนีเซียและพม่าเนี่ยหรือเมียนมานะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจน เมียนมานะครับมาในสไตล์ที่เป็นฟุตบอลใน ยุคเก่านิดนึงนะครับใช้โค้ชเป็นชาวเมียนมาด้วยกัน ลงมาเล่นในลักษณะที่เป็นการเล่นที่ใช้ทักษะความสามารถส่วนบุคคลเป็นส่วนใหญ่นะ ก็เล่นด้วยความแข็งแรงครับเป็นเจ้าบ้านด้วยแต่ก็มียิงนกตกปลาเยอะครับ โอกาสสำคัญสำคัญของเมียนมาก็มีนะทั้งในครึ่งแรกและครึ่งหลัง แต่ก็ไม่สามารถจะจบสกอร์ได้นะครับการ ส่งบอลหรือว่าการยิงเนี่ย ค่อนข้างที่จะยังไม่มีความประณีต แต่สำหรับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ก็ถือว่าลงเล่นวันนี้ยังสตาร์ทเครื่องไม่ติดนะ ทำประตูได้แค่ประตูเดียวนะครับ จาก ทางอัสตาวีมังโกลัม ก็สามารถยิงประตูให้กับทางทีมชาติอินโดนีเซียไปได้หวุดหวิดนะชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าอินโดนีเซียยังต้องตั้งหลักอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยวันที่สิบห้าเนี่ย จะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนาม นะครับเจอเราไปบุกไปเยือนเวียดนามด้วยในอันนี้อันตรายกับอินโดนีเซียพอสมควร เพราะว่าวันนี้นะครับทีมชาติเวียดนามเนี่ย ลงมาเนี่ยครึ่งแรกนะครับต้องต้องชื่นชม นะครับ โค้ชของทีมสปป.ลาวนะครับฮาฮยอกจุนนะครับโค้ชเกาหลี คือสไตล์ของฮาฮยอกจุนเนี่ย ที่มาปั้นทีมสปป.ลาวครั้งนี้นะ ผมชอบนะครับเพราะว่าสไตล์การเล่นของสปป.ลาวเนี่ย ไม่ใช่สไตล์เกาหลีนะฮะ เป็นการตั้งโซนแล้วก็การตั้งโซนรับ มีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะเล่นอย่างมีระเบียบ และมีความทุ่มเท ยอดเยี่ยมมากครับ แผงหลังของสปป.ลาว แล้วก็ทางบุญทจันทร์นะครับวันนี้นะก็ยัง สามารถทำประตูได้หนึ่งประตูนะครับ อาจจะเป็นจากจุดโทษนะครับแต่ก็เป็นจุด โทษที่ได้มาจากการลากเข้าไปของเขานะครับในการรับบอลแล้วก็โดนทางเวียดนามเสียบ จนล้มนะสามารถไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่แต่มันไม่ทันครับมันเป็นนาทีสุดท้ายละ ในช่วงต่อเวลาด้วย การแข่งขันครั้งนี้นะครับทางเวียดนามเองเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยเขายังเล่นไม่ค่อยออกนะ ยังสตาร์ทเครื่องไม่ได้เหมือนกัน นะครับแต่ด้วยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเวียดนามเองเนี่ยเขาใช้ตัวผู้เล่นตัวตัวตัวเก่าเขาเลยนะครับ ตัวมีประสบการณ์เต็มทีมครับ เต็มทีมเลยแล้วก็เวียดนามเองในครึ่งแรกก็อาจจะเล่นยังไม่ชัดเจนนะครับฝีเท้าก็ยังไม่สามารถจะบุกได้เพราะว่า ทางตัวผู้เล่นของสปป.ลาวเนี่ยยังสดอยู่ พอยังสดอยู่เนี่ย การตั้งรับการเล่นตามแท็กติกเขาสมบูรณ์แบบมากครับสปป.ลาว ก็ต้องชื่นชมโค้ชฮาฮยอกจุนนะ คือที่ผมบอกว่าไม่ใช่แผนการเล่นของเกาหลี เพราะว่าสไตล์เกาหลีจะเป็นสไตล์ที่ลักษณะถ้าตั้งรับแล้วเนี่ยจะมีการ บุกกลับเร็วแล้วก็ใช้พละกำลังเสียส่วนใหญ่ แล้วก็แต่ว่าผมดูแล้วนะโค้ชเกาหลีคนนี้นะ ทำทีมสปป.ลาวผมดูผมดูทรงบอลเนี่ยมันคล้ายทีมชาติไทย ช่วงที่ไปแข่งขันในเอเชียนคัพ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่านักเตะคุณภาพนักเตะของสปป.ลาวเนี่ย ยังมีน้อยครับ ยังมีน้อยจะมีแผงหลังที่เล่นใช้ได้นะ ทาง แล้วก็มีศูนย์หน้าอย่างบุญทจันทร์เนี่ยที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของเขา ที่เล่นได้ดีแต่ต้องชื่นชมนะต้องผมชื่นชมแผงหลังเขาวันนี้เล่นได้ดีจริงๆครับผู้รักษาประตูก็เซฟเซฟหลายลูกด้วย แต่สำหรับทางด้านเวียดนามนะครับ จากการที่เขาไป ฝึกซ้อมที่เกาหลีเนี่ยมันมันเห็นผลชัดเจนว่า ความฟิตของเขาเพิ่มขึ้นมาสูงมาก จากการที่เล่นกับไทยในแมตช์ แอล พี Bank Cup ที่ผ่านมาเนี่ย คือรูปแบบการเล่นเขายังไม่มีซูเปอร์สตาร์เต็มทีมขนาดนี้ แล้วก็ความฟิตการวิ่ง แล้วก็รูปแบบการเล่นยังยังไม่เฉียบคมขนาดนี้ แต่ในครึ่งหลังนะครับหลังจากที่ ทั้งเวียดนามเองเขามีความฟิตสูง หลังจากไปเก็บตัวที่เกาหลีเป็นเดือนเนี่ย บวกเข้ากับทางสปป.ลาวเองเนี่ยนักเตะ มีรูปร่างค่อนข้างจะเล็กนะครับแล้วก็เป็นนักเตะอายุน้อย นะครับพละกำลังเนี่ยผมว่าความฟิตยังสู้กับเวียดนามไม่ได้เลย ดังนั้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่ครึ่งหลังเนี่ยทางเวียดนามเขาจะบดขยี้ครับ บทขยี้ทำให้ ลูกแรกนะครับมาได้ในครึ่งหลังเนี่ยทำให้สกอร์มันไหลครับสปป.ลาวเนี่ยไม่สามารถจะตั้งเกมได้โดนยิงลูกแรกแล้วก็ ก็เลยเป๋ไปเลยนะครับ พละกำลังสู้ทีมเวียดนามไม่ได้ เลียนไฮลองครับ เลี้ยงเข้ามาแล้วก็สามารถตวัดยิงนะครับเข้าประตูไปได้ เป็นลูกแรกนะครับ จากนั้นนะครับจอมเก๋านะครับศูนย์หน้า ของทีมชาติเวียดนาม เตียนลินครับเงียนเตียนลินก็ยิงเข้าประตูที่สอง แล้วก็ตามมาด้วยเงียนวันตวนนะครับทำประตูที่สามให้ทำให้ทางทีมชาติเวียดนามเนี่ยนำสกอร์ห่างครับ นำสกอร์ห่างแล้วจะมามายิงได้ประตูหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางสปป.ลาวถึงสามารถยิงคืนมาได้หนึ่งประตู สรุปนะครับสองคู่นี้นะเท่าที่ผมมองดูแล้วนะ การยกระดับจริงอ่ะเวียดนามยกระดับขึ้นได้ครับ ตอนนี้เวียดนามจะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของทีมชาติไทย เขามีความแข็งแกร่ง นะครับแล้วถ้าเกิดว่ารอบสองเนี่ยเขาเพิ่มตัวผู้เล่นบราซิลกองหน้าอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับกับทีมเราพอสมควร ถ้าผ่านเข้ารอบไปเจอกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ ผมยังมั่นใจนะครับในศักยภาพนักเตะไทย ว่าเราจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้ มันอยู่ที่จังหวะสมาธิ และการร่วมเล่นของทีมชาติไทยของเราถ้าพีค ผมคิดว่าคงจะสู้กับเวียดนามได้สนุกแน่ครับชุดนี้ สำหรับอินโดนีเซียเนี่ยยังมองไม่เห็นอะไรครับ เพราะว่านัดนี้ผมรู้สึกว่าคือจริงๆแล้วนะครับ คำว่าอินโดนีเซียเป็นทีมเต็งเนี่ยถ้าผมพูดตรงไปตรงมาก็คือว่าเราไปมองทีมที่เขามีเต็มไปด้วยลูกเสี้ยวนะครับเต็มไปด้วยตัวโอนลูกเสี้ยวเขาอะ ซึ่งเขามีฟอร์มการเล่นในสไตล์เขารู้ๆกันดีครับว่าเขาค้าแข้งอยู่ นะครับที่ต่างประเทศ อย่างสตาร์อย่างนี้ครับอย่าง หลายๆคนนะครับ บางคนก็ค้าแข้งอยู่ใน ลีกของอังกฤษก็มีนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีการเล่นของทีมชุดใหญ่ของเขาที่แข่งขันฟุตบอลโลก มันจึงเป็นคนละสไตล์กับทีมท้องถิ่นของเขาซึ่งผสม เข้ามาในครั้งนี้นะครับในการเล่นกับในศึก เอ เอฟ จึงแตกต่างกันเยอะ เพราะแตกต่างกันเยอะเนี่ยเมื่อกี้ก็หวิดนะครับหวิดที่พม่าจะโจมตีด้วยแผนการเล่นแบบเก่า นะครับด้วยสไตล์การเล่นแบบอาเซียนจริงๆอ่ะโค้ชก็โค้ชพม่านะครับ โค้ชของเมียนมาเองเกือบโดนตีเสมอเหมือนกันครับ ดังนั้นนะครับอินโดนีเซียต้องเร่งแก้ไขก่อนที่จะเจอกับเวียดนามในวันที่สิบห้านี้ ถ้าไปฟอร์มนี้เนี่ยมีสิทธิ์โดนเวียดนามบี้นะครับอาจจะแพ้เวียดนามได้ง่ายเหมือนกัน และอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมสอดแทรกที่เรายังไม่เห็นวันนี้นะครับสำหรับกลุ่ม บี ก็ได้แก่ทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ ทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีทรงบอลที่ได้มาตรฐานนะ นะครับเขามีโค้ชจากสเปน และตัวผู้เล่นเขาก็เป็นตัวลูกครึ่งลูกเสี้ยวเยอะครับตัวโอนก็มีครับ ดังนั้นเนี่ยทีมอย่างเวียดนามนะครับ อาจจะสามารถต่อกรได้สนุกเพราะว่าความฟิตเวียดนามมีสูง และตอนนี้นะผู้เล่นเก่าอย่างเตียลินเนี่ย เขาสามารถเรียกความฟิตกลับมาได้นะหลังจากที่ห่างห่างหายไปนาน พอความความฟิตนักเตะรุ่นนี้นะกลับมาเนี่ยรุ่นเก่าเขาเลยเนี่ยตั้งแต่โค้ชปาร์คเนี่ย ความฟิตกลับมาได้ระดับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน ก็สามารถที่จะผมว่าน่าจะสู้กับฟิลิปปินส์ได้สนุก แต่สำหรับอินโดนีเซียเนี่ยในแมตช์ที่เจอกับเมียนมาในวันนี้นี่ผมบอกไว้เลยครับว่า ยังยังสตาร์ทเครื่องไม่ได้เราต้องเราต้องรอรอดูอินโดนีเซียไปอีกสักระยะหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้าง คงจะได้เห็นชัดในแมตช์ที่เจอกับเวียดนาม หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดไปเจอฟิลิปปินส์จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ย อันนี้อันนี้เดาไม่ออกนะ ถ้าเกิดอินโดนีเซียพลาดท่าให้เวียดนาม และอินโดไปพลาดท่าให้ฟิลิปปินส์อีกนะ ผมคิดว่าถ้าอินโดยังสตาร์ทเครื่องไม่ติดแบบนี้เนี่ยอันตรายมาก นะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวผู้เล่นชุดใหญ่อยู่หลายตัว แต่มันอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเกิด ทางโค้ชนะครับชินแตยังเนี่ยยังไม่เร่ง เพราะว่าในคู่ที่ทางด้านอินโดนีเซียกับพม่าหรือเมียนมาแข่งกันเนี่ย ผมสังเกตดูนะอย่างที่ออกข่าวมาทางอินโดนีเซียบอกว่าเรื่องความฟิตมีปัญหาเนี่ย ก็อย่างที่อย่างที่เห็นก็ก็แทบจะเป็นตามข่าวนั่นแหละครับเพราะว่า อินโดนีเซียใช้สไตล์ในลักษณะที่ตัดตัดเกมให้หยุดตลอดเวลานะ ตัดเกมให้หยุดตัดเกมให้หยุดคือ เขารู้ว่าทางเมียนมาเนี่ยค่อนข้างจะใช้พละกำลังในการเล่นในสไตล์เมียนมาตั้งแต่ดั้งเดิมอ่ะ ผมเห็นเมียนมาเล่นไงวันนี้ก็เล่นแบบนั้นนะ ดุดันนะดุดันแต่สไตล์การเล่น การส่งบอลการผ่านบอลอะไรก็ยังเป็นสไตล์เก่าอยู่จับทางได้ แต่นะครับความแข็งแรงเขามี ความฟิตอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่ความแข็งแรงมี มันทำให้อินโดนีเซียจำเป็นต้องตัดตัดเกมบ่อยๆเพราะฉะนั้นเกมระหว่างเมียนมากับอินโดนีเซียจะเป็นเกมที่หยุดบ่อยมากครับ หยุดบ่อยมากและหยุดแต่ละทีหยุดนานด้วย หยุดทีละนาทีสองนาทีบางครั้งเกือบห้านาทีครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บเองหรือเจ็บเพราะฟาวล์อ่ะ หยุดทั้งเกมครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออเหมือน เหมือนเขาตั้งใจตัดเกมกันนะ นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแท็กติกของทางด้าน อินโดนีเซียหรือไม่นะครับเพราะว่าการมาเยือนเมียนมาถ้าไปปะทะตรงๆเนี่ยอาจจะแพ้เมียนมาได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าเมียนมาประวัติศาสตร์การเล่นฟุตบอลเขาไม่ธรรมดานะเพียงแต่ว่าตอนนี้ฟุตบอลในเมียนมาเนี่ยหลังจากที่มีรัฐประหารกันมา สามสิบกว่าปีเนี่ยมันมันไม่พัฒนาไปไหน นะครับถ้าพัฒนาดีๆนักเตะเมียนมาเนี่ยเขาเก่งมากนะ แต่ดูครั้งนี้ก็ยังเป็นสไตล์การเล่นยังรูปแบบเดิมครับ ยังเป็นบอลโบราณอยู่จับทางได้ นะครับแต่ด้วยพละกำลังรูปร่างพละกำลังความแข็งแรงเนี่ย ทำให้ทีมชาติอินโดนีเซียต้องตัดเกมหยุดตลอดเวลานะ ดูไม่ประติดประต่อครับเกมนี้ผมดูแล้วมันรู้สึกไงก็ไม่รู้ฮะก็ดูสองจอครับ แข่งเบียดเบียดกันเนี่ย ต้องเปิดสองจอดู นะครับแล้วก็เสื้อขาวเสื้อแดงเหมือนกันด้วย มาดูจอนี้ทีมาดูจอนี้ทีโอ้โหเหมือนกันครับ วันนี้อินโดนีเซียนะครับ ลงสนามไปใน ชุดสีขาวนะครับส่วนทางด้านเมียนมาลงมาอินโดนีเซียนะครับลงไปในชุดสีแดงขออภัยฮะเมียนมาในชุดสีขาวส่วนเวียดนามเนี่ยจากจะเคยสีแดงมาใส่เสื้อสีขาวทีเนี้ย นะครับทางทีมชาติสปป.ลาวจะเคยใส่เสื้อสีน้ำเงินมาใส่เสื้อสีแดงทีเนี้ย สองคู่เนี่ย ผมดูแต่ละข้างเนี่ยผมงงครับไม่รู้ทีมไหนเป็นทีมไหนบางทีก็เบลอเหมือนกันนะดูวันนี้ แต่ก็สนุกครับถือว่าสนุกเป็นเป็นการดูฟุตบอลที่ค่อนข้างที่จะ อ่า มันเกิดความรู้สึกเก่าๆที่เราเคยดูเว็บนะครับดูซีเกมอย่างเงี้ยเป็นบรรยากาศแบบนั้น แต่สำหรับผมนะครับ มีเรื่องสำคัญที่จะพูดท้ายคลิป นะครับ เรื่องนี้นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องที่ ที่ผมพูดอาจจะฟังยากหน่อย ผมเคยพูดว่าไม่อยากให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย มาเล่นในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ เพราะมันจะเสีย passion แต่นะครับ ถ้าเล่นแบบศุภณัฏฐ์เหมือนตาเล่นเมื่อวานนี้เล่นเหมือนทีมชาติไทยเล่นเมื่อวานนี้คือไม่สนใจโลกเลย ยิงเข้ามาเล่นยิงเข้าเก็บบอลมาเล่นเล่นในเกมไม่ได้เงยหน้าดูคู่ต่อสู้หรอก เล่นเต็มที่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ เล่นตาม passion ที่โค้ชให้มานะ เล่นตามแท็กติกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหาครับถ้าเล่นแบบนั้นนะ ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเลย แต่ถ้าเกิดว่าอินโดนีเซียเขาเล่นแบบนี้นะ นักเตะอย่างราฟาเอลสตานะและหลายคนนะที่ผมไปติดติดมาหลายๆคนเลย ที่เป็นชุดใหญ่ของเขานะ ถ้าเกิดว่ามามาเล่นในทัวร์นาเมนต์อาถรรพ์คือ เอ เอฟ เนี่ย มันจะมีผลแน่นอนครับกับการแข่งขันกับออสเตรเลียแล้วก็บาห์เรนในการคัดเลือกฟุตบอลโลกใน ประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยมีผลแน่นอนครับ เดี๋ยวรอดูอาถรรพ์ตัวนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องแบบนี้นะ ผมต้องอธิบายครึ่งชั่วโมงท่านถึงจะ เข้าใจที่ผมพูดแต่ผมเชื่อว่ามีเพื่อน บางคนนะจะเข้าใจที่ผมพูดเลยว่า เอานักเตะที่เล่นเกมเอเชียลงมาเล่น เอ เอฟ เนี่ย เวลากลับไปเล่นเกมเอเชียอีกครั้งหนึ่งถ้า passion ไม่ดีถ้าระบบทีมไม่ดีเนี่ย มันจะเสียบอล นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ห่วงทีมชาติไทยละ ผมดูผมดู passion การเล่น ดู สไตล์การเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะพูดคลิปต่อไปนะว่ามันเป็นยังไงทีมชาติไทยเราช้างศึกเราเป็นไงในคลิปต่อไปผมพูดครับ คลิปนี้ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องอินโดนีเซียกับเวียดนามลงเล่นก่อน นะครับตรงนี้แหละครับเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะพูด ผมมองดูอินโดนีเซียนะถ้าเกิดเอานักเตะ และแน่นอนครับถ้าเกิดเขาไปพลาดสมมุติว่าเขาไปพลาดเสมอ หรือแพ้เวียดนามขึ้นมา แน่นอนครับสมาคมเขาไม่อยู่เฉยหรอก ส่งรายชื่อผู้เล่นได้ยี่สิบหกตัวเนี่ยไม่รู้เขาจะส่งใครมาบ้างนะ เขาจะต้องทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ทีมเข้าไปได้ไกลที่สุดถึงแม้ว่าจะไม่หวังแต่แน่ๆครับดราม่าแฟนบอลภายในเขาหนัก ถ้าระบบไม่ดีนะนักเตะ ชุดใหญ่ของเขาอะที่ลงมาช่วยชุดนี้นะ กลับไปประจำทีมถ้าเป็นตัวสำคัญราฟาเอลสตาร์ตัวสำคัญนะครับ แล้วมีศูนย์หน้าเขาอีกนะครับ ถึงแม้ว่าอัสนาวีอาจจะไม่ได้เล่นแต่มันมีหลายตัวนะที่เล่นชุดใหญ่เขาที่จะต้องแข่งบอลโลก ตัวนี้เนี่ย มันจะมีผลกับทีมชุดใหญ่เขาเพราะว่าการแข่งขันระดับคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสิบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย มีรอยรั่วนิดเดียวนี่แพ้ครับผมบอกแค่นั้นแหละเจอออสเตรเลียเจอบาเรนเนี่ย ถ้าคุณมีรอยรั่วแค่นิดเดียวเนี่ย passion คุณเสียนิดเดียวตัวไหน ตัวไหนในในในเกมเนี่ยตัวตัวผู้เล่นเนี่ย ถ้าเกิด passion ไม่เต็มหรือมีอะไรบางอย่างในใจที่มันไม่เต็มร้อยอ่ะ มีโอกาสแพ้ครับ ตรงจุดนี้เนี่ยท่านรอดูให้ดีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่นะครับก็รอดูอย่างที่ผมพูดแล้วกันว่า อินโดนีเซียพลาดไม่ได้เลยและเห็นการสตาร์ทเครื่องไม่ได้แบบนี้ก็น่าเป็นห่วงนัดที่จะเจอกับเวียดนามในวันที่สิบห้าธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia. Hãy đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam. Khỏi men team sát lao, khỏi mà sinh bạc ban.เขาว่าคอยเล่นบอกเก่ง คอยหูว่าคอยเล่นบอกเก่งและคอยสิเอาชนะไอ้น้องเนี่ยคอยสิปากทีมไทยใหญ่เขาสาไปสุดลำน้ำโขงคอยคือเรา คอยแม่เรา แม่แล้ว คอยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สุหิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck X Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia. Hãy đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam. Khỏi men team sát lao, khỏi mà sinh bạc ban. เขาว่าคอยเล่นบอกเก่ง คอยหูว่าคอยเล่นบอกเก่งแต่คอยสิเอาชนะไอ้น้องไม่คอยสิปากทีมไทยใหญ่เขาสาไปสุดลำน้ำโขงคอยคือเรา คอยแม่เรา แม่แล้ว คอยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริต รักไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chaki Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.